สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆนะครับ กับรถ SUV 7 ที่นั่ง รถครอบครัว IZUSU MU7 ดีเซลออโต้เทอร์โบครับ คันนี้เครื่อง 3,000 รถสวยสมบูรณ์นะครับ ขับ 2 ปี 2007 นะครับ สภาพงามๆ เกรดพรีเมียม คัดมาฝากสมาชิกนะครับ ราคา 325,000 บาทนะครับ ผ่อน 7,500 7,600 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 5 ปีนะครับ ถึงปีจะลึกแต่ก็ยังได้ผ่อนนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ คันนี้สภาพเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยชนหน้าเดิมท้ายเดิมสภาพกริบๆเลยครับ สวยทุกจุดสวยทุกตรงนะครับ จะทรงใส่ล้อมางามๆด้วยครับ เป็นล้อตัวใหม่นะครับ กับ IZUSU MU7 นะครับ ปี 2007 เลยครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เพดานนะครับ รถสวยจริงๆ คันนี้ใครอยู่ใกล้มินบุรีมาเช็คชมนะครับ ภายในสวยสะอาด เบาะหนังสภาพเดิมจากโรงงาน Central Lock Airbag ABS นะครับ นี่เลย ตกแต่งลายไม้นะครับ เบาะหนังสภาพงามๆครับ กว้างขวางนั่งสบาย เป็นรถครอบครัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ ด้วยสภาพด้วยการซ่อมบำรุงดูแลใช้กันได้ยาวๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2007 ใช้งานแล้ว 157,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ เจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ กับรถราคานี้เราก็คัดและเช็คสู้ราคามาเหมือนกันครับ ฉะนั้นบอกเลยว่ารถสวยๆ สภาพงามๆสำหรับช่องนี้คัดมาอย่างดีครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาเก็บงานให้อีกต่างหากนะครับ ไว้ใจได้เลยครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำการันตีเอกสาร การันตีการโอนนะครับ ซื้อแล้วโอนไม่ได้เราแถมเงินคืนให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเป็นตัวเลือกเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ในราคา 300,000 ต้นๆ ถ้าใครมีทุนก็แจ่ม ใครไม่มีทุนมีเครดิตก็ผ่อนนะครับ เน้นใช้งานนั่นคือความ ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการใช้รถนะครับ ยังไม่ต้องไปซื้อตระกูลป้ายแดงใหม่ๆก็ได้นะครับ ใครเข้าใจสนใจก็ซื้อราคามือสองเน้นสภาพก็ท่านจะได้ใช้รถได้อย่างมีความสุข และไม่ต้องกังวลนะครับ คันนี้แล็กหลังคาพร้อมนะครับ กระจกข้างก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 3.0 ออโต้ดีเซลเทอร์โบรถสวยจัดคัดมาอย่างดี สภาพงามๆเกรดพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ให้เกรด 3A ไปเลยครับ 3A ทีเดียวนะครับ เช็คชมดูก่อนนะครับ กับรถสวยๆ สภาพแจ่มๆ แบบนี้ ถูกใจลองเช็คลองชมพิจารณาตรวจสอบนะครับสำหรับผมคัดและชี้เป้านำเสนอ การันตีทั้งการจัดส่งทั่วไทย การันตีทั้งการโอนนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีไมล์แท้ครับ คัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ มีรถเยอะแยะมากมายนะครับที่ผ่านตาต่อวันต่อวัน แต่ผมไม่ได้นำเสนอ นั้นผมก็คัดรถที่สวยๆ และก็มั่นใจกับคนคัดมั่นใจกับระบบในการคัดสรรนะครับ ฉะนั้นตัวนี้สวยสมบูรณ์ทุกระบบจัดไปในราคานี้สภาพนี้นะครับ ถูกใจไม่เข้าใจโทรสอบถามได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ